มาตามมาไอ้นะมา ตามมามาเลยเข้าตกกันนะ มา โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ แข่งเล็บดิ โอ้ ดีใจนะครับแกง น้ำยังไม่ขึ้นนะไปดูน้ำแกง โอ้ โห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  โหโห โอ้ห้าวหาญชาญชัย ห้าวหาญชาญชัย โอ้โห เร็วดัก ห้าวหาญ เออ เฮ้ย เฮ้ย ชนตัดหน้ากัน เหนื่อยยัง แล้วก็ลงน้ำไม่ได้ไปเนี่ยนะ ลงน้ำตายนะน้ำแรงด้วย น้ำเสกยังไม่ขึ้น ก็ติดอีกนะ ถึงแล้วแก่งบางระจัน FC วันนี้มาดูน้ำนะฮะวันนี้ที่20 21มั้ง อ๋อ21ใช่ นี่ครับ FC น้ำแก่งบางระจันวันนี้ครับผมน้ำอากาศดีฮะเร็ว อากาศดีแต่ไม่ค่อยปลอดโปร่งเพราะครึ้มฝนจะตกแล้ว ตอนนี้พี่น้องทางล่างเขตบางทองก็ยังไม่ต้องตกใจเท่าไหร่นะ ปริมาณน้ำเข็กด้านบนตำบลหนองแม่นา อำเภอเขาค้อยังไม่ขึ้นมากครับผมนี่ฮะวันนี้ที่21ผมรายงานครับผม แต่คาดว่าถ้าฝนตกคืนนี้ก็จะขึ้นครับผม นะ FC ถ้าคืนนี้ฝนไม่หยุด น่าจะขึ้นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปไปดูวันต่อวันครับผมช่วงนี้นะ จับสถานการณ์น้ำ เพื่อพี่น้องล่างจะได้เตรียมตัวได้ถ้าเกิดข้างบนหนองแม่นามันขึ้นเยอะครับผมเดือนตุลาก็มาดูแมงกะพรุน FC ผีเสื้อพันหายากนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันทั้งหมดที่นะฮะก็จะมาร้องเพลงให้ฟังฮะ น้องแม่นา ป่าสวยล้อมด้วยภูเขา ลำน้ำเขกเข้า ไหลผ่านเมื่อยามราตรี สายน้ำใส ไหลเย็นเห็นตลอดปี เพิ่มทวีไหลแรงเมื่อฝนตกมาทั้งเกาะแก่งโขดเขินเนินสไล มีทั่วไป ให้เห็นเป็นภูผา ทั้งพืชพันธุ์ สัตว์ป่าและปูปลา แปลกจริงนะ คือหอยที่ก้นหายพิสดารเป็นตำนานบ้านน้องแม่นา ทั้งเขาปู เขายาเขาคอก็สุดจะสวย แมงกระพุน น้ำจืดมากมายผีเสื้อหลากหลายเรื่องจริงเป็นสิ่งนี้นะ ใครได้ผ่านพบเห็นคงเป็นบุญตา คงสุขอุรา ได้มาเที่ยวน้องแม่ นา ขอบครับตีก็ สนุกเล่นสนุกไปนะฮะนี่ทำอะไรเนาะก็ลองเพลงให้ฟังด้วยมาดู น้ำเข็กครับผมก็ไม่ต้องกลัวยังไม่ต้องตกใจนะซี ทางด้านล่างวังทองนะฮะ น้ำยังไม่ขึ้นถ้าปริมาณวันนี้ฝนตกผมจะมาลงคลิปให้ดูครับผมครับสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ